อ้าวครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงงานวรการนะครับ ของช่างเล่ให้เข้ามาช่วยดูปั๊ม ไปดูรถบดตัวนี้แหละครับ ขังก่อนมาดูไอ้ตัวปั๊ม พวงมาลัยเนี่ยใช้ได้แล้ว เออเอานี่คือรุ่นเขา DYNAPAC ซี เอ สองห้า Number สี่เก้าเจ็ดหนึ่งสองศูนย์สาม นะฮะ อาการช่างเล่บอกว่า ระบบไฮดรอลิกร้อน เดินก็ไม่ค่อยจะมีแรง เออ ซีลคอเพลา ปั๊มก็คอยจะแตกอยู่เรื่อยนะฮะ เลยบอกว่าให้มาช่วยดูเลยมาจับ pressure ดูนะครับ ชี้เป้า pressure ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลัง โอ้ ช่างเล่ก็บอกแต่ว่าปั๊มดี พ่อใหญ่หานก็ว่าไม่ดีแล้ว เออ อ้าวก็เลยพากันถอดออกมาครับ สภาพก็ไม่ ต้องห่วงแล้วเนี่ยโอ้ย่ำแย่ นี่ครับเพจ เพจ ลายหลุมเยอะนะฮะอ่า แล้วก็นี่ อืมดูเพจ ไปแล้วเพจนะครับอืม ไอ้ลูกปืนก็ ไม่ค่อยจะสวยแล้วครับลูกปืนเนี่ย เอออย่างไอ้ตัวนี้ ถอดมาก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับทรงบิดเบี้ยวเลย เออ อืมงัดอะไรครับไอ้ตัวนี้ลูกเป็นตัวลูกปืนประคอง servo นะครับ อ่าถ้าทรงนี้ก็ขาดตัวแน่ๆเลยเนี่ยเออไปแล้ว นะ ลูกปืน คดงอกันไปแล้วครับ ดูภาพรวมๆนะครับตัวนี้ ไม่ต้องสงสัยแล้วทำไมซีลคอเพลาถึงได้ระเบิดบ่อยๆ เนื่องจากเกตเดนเยอะนะครับแล้วก็ความร้อนก็จะสะสมกันสูงมาก พอน้ำมันในระบบนี่ เยอะเกินไหลกลับถังไม่ทันแน่ๆครับ ซีลคอนี่ก็ระเบิดอย่างเดียวแล้วครับอืม แล้วก็จะร้อนฮะดูฮะไหม้เลยครับ นี่เห็นชัดเจน บล็อกนี่ดำเลยฮะ แสดงว่าความร้อนนี่จัดเลยนะ เออถามคนขับก็บอกโอ้โหจริงๆพ่อใหญ่วะร้อนมาก หมดฤทธิ์แล้วครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ อ่ะ ก็ไม่แนะนำให้ซ่อมแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวให้เสียไปจัดการหาซื้อของถอดมาใส่ดีกว่า นะครับเพจก็หมดแล้ว การเสร็จภารกิจชี้เป้าของ รถบด ซี เอ สองห้า คันนี้นะครับ รถคุณปู่ยังทำงานได้อยู่เลยเนาะ เจ๋งจริงๆ โอเคนะครับ ปิดเบรกกันตรงนี้สำหรับ DYNAPAC ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ทักไลน์กันมาได้นะครับ รถเก่าๆ เดี๋ยวช่างแก่ๆจะไปบริการให้นะครับ <laughs> สำหรับไฟนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม